สวัสดีครับก็ผม KSGAMER นะฮะนี่เรามาอยู่ในเกม raycity กันนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับรถ Lexyath นะครับที่เป็นรถที่สุดเท่ของใครหลายๆคนนะฮะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างว่ามันดีแค่ไหนการควบคุมของมันนั้นลื่นไหลแล้วก็ โดนใจผมขนาดไหนนะครับ อันนี้เราจะไม่ใส่อะไรเลยนะฮะเป็นรถบวก 8 นะครับ ออปชันของเขาก็ rate 6,362 อันนี้เราต้องลบ 162 ด้วยนะ น่าจะเป็นพวกค่าบวกลดอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ Max นะครับ 7,533 Boost Power 231.9 Boost Overdrive 117 แล้วก็มันจะต้องมี Torque ด้วย Torque 354 นะฮะ ถือว่าเยอะใช้ได้สำหรับอัตราเร่งแล้วก็ควบคุมของเขา การออกตัวของเขาก็ โอเค เราไปดูอย่างแรกเลยก็คือเซ็ตผมว่ารถคันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขามีเซ็ต ไอ้นี่หรือเปล่านะร้านค้าหรือเปล่า ผมต้องเข้าเมืองไปดูให้ก่อน โอเค เซ็ตร้านค้าที่ผมหมายถึงก็คือที่ใช้เรทซื้อฮะ โอเค เข้ามาดูเลย ต้องเข้าไปที่ body มันจะมีประตูทั้งหมด 2 แบบ นี่คือแบบที่ 1 อันนี้คือแบบที่ 2 เดี๋ยวต้องเอานี้ออกก่อน นี่ แล้วก็แบบธรรมดา <laughs> โอเคครับ เซตแรกจะเป็นเซต Star Shark อันนี้เราสามารถ ไปฟาร์มเองได้โดยการที่เราไปวิ่งบิงโกนะฮะ วิ่งชิ้นส่วนบิงโกแล้วก็ drop มันมาแล้วก็มาบิงโกนะครับ บิงโกแพงมากเลยนะ ใบบิงต้องใช้ จากบอสนะฮะ drop จากบอส ส่วนชิ้นอื่นๆต้องมาจากเมือง 40 ครับ แต่มันมีบางชิ้นที่เมือง 35 ก็มี drop นะ แต่ละชิ้นคือราคาสูงมากเลยนะ เราสามารถไป drop วิ่งกันได้ ออปชันก็จะมีนะ torque บวก 50 Boost Overdrive 25 Boost Power 35 บวก Max SP ด้วย 20 แล้วก็บวก Max ธรรมดา 20 นะครับสำหรับเซตนี้น่าจะเป็นเซตที่ดีที่สุดแล้วนะ แล้วก็เซตต่อไป อันนี้น่าจะมี drop แค่บางชิ้นนะ ก็เป็นเซตที่เท่ตัวเนี้ย ไม่ได้ดูแย่เลยเนี่ย นี่ถือว่าเป็นเซตแต่ง 2 ที่ดูดีใช้ได้เลย อันนี้ก็จะบวกลดหลั่นลงมาหน่อยก็มี Max บวก 10 Torque บวก 10 Boost Power 30 Boost Overdrive 24 นะฮะเฮ้ยแต่สวยมากเลยเนี่ย สวยกว่าเซตหลักอีก แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้ก็ดูดีนะ ผมว่ามันดูดีหมดยกเว้น wing นะ สำหรับผมนะ wing อันแรกสวยที่สุดแล้ว อันนี้บวกเท่ากับเซตเมื่อกี้นะฮะออปชั่น แล้วก็เซตสุดท้ายไม่ใช่เซตครับ เป็น ไฟหน้ากับไฟท้ายธรรมดา ถ้าเราใส่ก็จะบวก Boost Power 10 โอเค เราไปดูราคารถกันบ้างนะครับ ว่าเวลอะไรจะซื้อเขาได้นะครับ สำหรับ Lexyath นั้น ถ้าเราอยากจะทำ quest ต้องเวล 42 ซึ่งตอนนี้จะไม่มีให้ทำแน่นอน เพราะว่าตันแค่ 40 เราสามารถต้องเติมอย่างเดียวไม่ใช่เราสามารถ เราต้องเติมอย่างเดียวในการจะซื้อรถคันนี้ได้ เวลขั้นต่ำคือ 15 นะครับ เติม 329 บาท เราจะได้รถคันนี้เลเวล 40 นะครับ โอเค เราไปดูสมรรถนะเขากันดีกว่า โอเคครับรถคันนี้นะฮะ เราไม่ใส่อะไรเลยนะบัฟเบิบก็ไม่มีเครื่องก็ไม่ใส่ มาดูกันว่าเขาจะวิ่งได้เท่าไหร่ธรรมดาของเขา น่าจะประมาณ247นะถ้าเป็น Exotic ทั่วๆไป248ว่ะ อ๋อเพราะมันบวก8ด้วยแหละคันอื่นที่ผมรีวิวมักจะบวก7 248ก็ถือว่าใช้ได้นะ ก็เท่ากับว่า Exotic นี้เวล150เลยวิ่งเท่ากันหมดนะเอาจริง หลังจากที่เรารีวิวมาหลายๆคัน โอเคใส่ชุดแต่งผมก็เดาว่าบวกเพิ่มประมาณ 6-7 หน่วย ชุดแต่งเราใส่แค่ชิ้นเดียวนะครับก็คือไฟท้าย นี่เท่จัดบอกเลยว่าเท่จัด แล้วเราก็ใส่ล้ออันนี้แต่ง2นะไม่บวกอะไรใส่ฟิล์ม แต่ง2มันไม่บวก option นะแค่บวกความสวยงาม โอเค แล้วก็ใส่ไฟหน้าไฟท้ายโอเคนะลองวิ่งนะ จาก247เป็น254เหรอ บวกเพิ่มมา6หน่วยอย่างที่ผม คาดการไว้ ลิ้นเป็นอะไรครับเนี่ย แต่เท่จัดอะบูทออก4ท่อเท่สุดๆรู้สึกรถคันนี้สวยมากเลยนะจริง ไม่รู้ดิรู้สึกชอบจังเลย นี่ถ้าไม่ติดว่าจะทำตำนานนี้อาจจะซื้อคันนี้มาเล่นก็ได้นะต่อไปแล้วก็ใส่ full option เลยนะครับ เราไม่ต้องรีรออะไรแล้ว ก็น่าจะวิ่ง300กว่า ตามสไตล์Lexyath โอ้ my god สวยเลยได้ขนาดนี้วะเนี่ย สวยปะคิดว่าไง คิดว่าสุดเท่เลยปะ นี่ถ้าไม่มีรถผ่านนี่แบบ ลองใส่สีขาวด้วยบ้างไหม ผมมีสีขาวอีกอันหนึ่ง นี่ โอ้โหผมว่ามันเท่ด้วยลาย78ด้วยอะจริง มันเป็นรถแบบแนวสปอร์ตอะลาย78นี่เป็นแบบว่าแนวรถแข่งอะใช้กัน การแต่งรถช่างดู สวยงามหยดย้อย มาเป็นสีแดงอะนะ โอเค ลองวิ่งนะ นี่ไม่กด buff นะ310ถามว่าแรงไหมแรงมาก กด buff เข้าไปน่าเป็น315เอ้ย317คิดว่า อ๋อกด buff ผิด ต้องกด buff อันที่2ก็ว่าทำไมมันแปลกๆเฮ้ยเขามี buff boost overdrive อีกอันนึงด้วยเอาแล้วเอาแล้วความแรงนี้ เอาแล้วคุณผู้ชมครับ มาดูกันว่ารถคันนี้จะแตะ320หรือไม่ ผมว่าถึงอะปะ ดู โอ้โห320แบบ easy เลย แรงจัด แรงจัดประหยัดจริง แต่เมื่อกี้เราชนอะทำให้ไม่สามารถเห็นความแรงสูงสุดของเขาได้เราจะต้องเริ่มใหม่ เอาไป 322 โอ้ my god แรงจัด โอเคเราจะไปลองวิ่งแจวูสักรอบ ว่ามันจะดีแค่ไหนนะสำหรับรถคันนี้ โอเคครับเรามาถึงแจวูแล้วมาลองวิ่งดูผมว่าควบคุมเขา ไม่รู้ดิผมมีความรู้สึกว่า ควบคุมเขาดีนะแต่มันรู้สึกแบบหนักปลายๆอะ ช่วงแรกอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะเรากด first trust อะดีแต่พอปลายๆแล้วมันจะเริ่มหนักหนักขึ้น แต่ถ้าถามว่าควบคุมดีไหมมันก็ดีนะคันนี้ แรงดีด้วย torque ก็ดีนะเอาจริงแป๊บเดียวความเร็วสูงสุดแล้ว นี่ขนาดเราไม่มี buff torque นะคันนี้อัตราเร่งดีมาก ดีกว่าไอ้รถคอความรู้สึกที่ได้จับ หรือมันเท่ากันวะหรือผมคิดไปเองวะ มันต้องต่างแหละ นี่อาจจะแรงจริงเพราะว่า boost overdrive ด้วยนะ buff อะ แต่ชอบว่ะ เฮ้ยอะไรเมื่อกี้คืออะไร แล้วก็สวยจัดเลยคันนี้ Lexyath นะครับทุกคน Lexyath นี่ถ้าเราวิ่งไม่ผ่านจะเป็นยังไง จะต้องมี take 2ไหม เฮ้ยตรงนี้ lag เฉย เหมือนเทปคอเลยเทปคอตัวนี้ก็แหลก ผมชอบจัง ที่แค่กด buff ก็วิ่ง120เนี่ย <laughs> เขาเรียกว่าการทรมานในการเวลรถ ในการที่เราจะเอา buff เพิ่มแต่ละอัน buff แต่ละอันนี้บวกเยอะนะจริง แต่เราต้องทรมานอะในการเวลรถกว่าจะได้ตันแต่ละคันนะจริงเหนื่อยจัดบอกให้ ผมเองยังขี้เกียจเลยไม่งั้นมี4 buff ไปแล้ว แต่ผมชอบจัง ผมชอบในความสวยนะไม่ได้ชอบในความแรง แต่ผมยังยืนยันคำเดิมนะ ทุกอย่างเท่หมดยกเว้นตูดมัน ตูดมันดูไม่สวยอะ นอกนั้นนะสวยหมดหมดจดเลย เพราะผมแหลกจังเลยอะ ตรงนี้ทำไมมันกินแรมอย่างนี้ นี่ยังไม่ถึงจุดสูงสุดของการแหลกนะจะมีตรงสะพานอีกคอยดู ที่จะแหลกแบบ เนี่ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอฟเฟกต์ทำงานแล้วเอฟเฟกต์แหลกทำงานแล้ว นี่ตรงนี้เลย กูไม่ผ่านแน่เลยกูต้องเข้าซอย ไม่ไหวจริงว่ะ มันแหลกอะดูดิ ไม่รู้แหลกอะไรเนี่ยแต่ก่อนจะไม่แหลกเลยนะ เอาแล้ว มันเกิดอะไรกันขึ้นไปแล้ว ตอนรถคอนี้เอ้ยแต่มันเริ่มหายแหลกว่ะ หรือมันโหลดวะมันโหลดผีอะ SP เยอะมาก เพราะว่า buff ช่วยแล้วก็เซตแมว เซตแมวนี้เป็นตัวที่บวก SP ได้ดีมากเลยนะ แต่ถ้าใส่วิ่ง quest ยังไงก็ต้องเป็นเซตเสือนะ บวกพอใจ10เหมือนอารมณ์แบบใส่ป้ายบวก7ป่ะ พอใจ10โอ้แหลกจังเลยอ่ะ นี่ตอนนี้คนดูอาจจะคิดว่าคอมตัวเองแหลกนะจริงๆไม่ใช่นะผมนะ แหลกเกินไปว่ะผมว่า โอ้ย ชอบในความแรง แล้วก็ชอบในความงาม <laughs> วิงมันเท่เป็นวิงคาร์บอนอ่ะ มันเป็นวิงวีอ่ะ และเซ็ตแต่งมันแพงนะไม่ถูกๆนะ ขั้นต่ำ1ชิ้นแล้วประมาณ 2-3M อ่ะเพราะว่าบิงโกแพงมาก แต่วิงแพงสุด บอกเลยว่าซื้อมาใช้เยอะๆนะครับ รถนี้ <laughs> ป้ายยาจัด โอเคผ่านละ ชวิง โอเคครับมุมประจำครับมุมประจำ ถ่ายรูปถ่ายรูป นี่ ยนโฉมความงาม งั้นก็ต้องขอบคุณคุณเพซิโอมากนะครับที่มาให้เรารีวิวรถอีกแล้ว ยังไงก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Lexyath อาจจะรีวิวไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ก็ขออภัยด้วยนะ ผมไม่ใช่นักรีวิวรถมืออาชีพนะเข้าใจด้วยผมเป็นแค่คนเล่นเกมคนหนึ่งที่อยากจะมารีวิวรถเล่น โอเคครับถ้าอยากให้ผมรีวิวคันไหนก็ลองแนะนำกันมาดูได้นะผมสามารถหาได้ทุกคันเลยนะครับ โอเคครับยังไงไปละวันนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับไปละเจอกันครับสวัสดีครับบ๊าย